สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับครีเอทนะครับ ในช่อง imageboy ล่าสุดจำได้ไหมครับ ที่ผมสร้างบ้านอันเนี้ย เดี๋ยวผมดูตัวอย่างคลิปให้ดู
เกมครับแม่
สร้าง
ห้องนอนกัน
บ้าน
ใหญ่กว่าห้องนอนนะดูนะ
เนี่ยบ้านแบบนี้ครับ พวกคุณจำได้ไหมครับ ใช่ครับ ผมได้อัปเดตสร้างเยอะกว่านี้ครับ ในด่านนี้ อันนี้สเลนเวิลด์ล่าสุดผมอัดคลิปสวนสนุกไปนะ ผมอัปเดตนะให้มันดูแบบสวยขึ้นนะ นี่ ตรงนี้ นี่ตกแต่งด้วยชิงช้าสวรรค์นะ ที่เป็นอะไรก็ไม่รู้ตึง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 เดี๋ยวเพิ่มเรือส่วนตัวมาด้วยนะ เรือส่วนตัว เราเพิ่ม เราเพิ่มเรือส่วนตัวมาด้วยนะทุกคน เรือส่วนตัว ทางเข้าก็จะไม่แบบเหมือนกระจกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมจำได้ว่า ตรงเนี้ยที่ผมวงกลมไว้เนี่ย มันจะมีกระจกธรรมดาใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันจะเป็นทางเข้าแบบสวยเลย ผมจะพาไปดูการอัปเดตบ้านของผม ที่เห็นเลยนั่นคือ บ้านทางเข้านี่ สร้างทางเข้าดีไม่ดี ดีๆ ไม่ได้ต้องสร้างแบบหรูๆ โอ้โห แค่ทางเข้าก็หรูแล้ว อันนี้ก็เป็น ที่ดูนะ ที่ดูดาว แล้วก็มีชั้นสองด้วยเอาไว้ดู ในน้ำมีปลาหมึกด้วยครับ น่ากลัวมากไปดีกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาใส่บล็อกอะไรลงไปอะแล้วก็ส่วนที่เหลือผมก็ เพิ่มห้องดูนะ ห้องก็ไปนั่ง อันนี้ต้องมีอันนี้ผมใหม่ล่าสัตว์เลย เอ้ยไม่ใช่ดิใหม่ล่าสุดเลยก็คือ สวนครับผม มา สวนของผมนี่ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ เผื่อมีแดดอะไรก็มานั่งตรงนี้ได้ ส่วนนี้เป็นแคมป์นะครับ เราไม่ใช้ไฟแทน เราใช้ลาวาแทนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้เสียบมัดเมโลเนี่ย ตรงเนี้ย ไม้เสียบมัดเมโล อันต่อไปนั่นก็คือที่ปิ้งบาร์บีคิวนะ ในนี้ก็มีเนื้อเอาไว้ปิ้งบาร์บีคิว อันนี้ก็ไว้กินบาร์บีคิวกันคุยกันได้นะครับ มีแขกมาก็คุยกันได้นะ จะใส่สารทุกข์สุขดิบนะ โอ้ อันนี้น้ำตก น้ำตกของผมนี่ธรรมชาติมาก มีตะไคร่น้ำเลย มีตะไคร่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะ ห้องรับแขก แขก เอ้ย เออ ถูกละ ห้องรับแขกนะ อันนี้ก็จะไว้ นั่งคุยกันนะ แล้วก็ชั้นสองก็จะเป็น ที่พักของแขกนะ เผื่อใครแบบเหนื่อยหรืออะไรก็มานอนตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมนอนก่อน อันนี้ก็ เป็นที่นั่งชมท้องฟ้านะ ชมฟ้า ก็มีแค่นี้นะครับสวน ห้องน้ำผมเคยจำได้ไหมครับ ห้องน้ำมันจะมีอ่างใช่ไหมครับ อันนี้ใช้ ที่กด ปุ่มอัตโนมัติ ใช้ที่กดปุ่มอัตโนมัติเลยครับ แต่ต้องใส่ปุ่มกับผ้าไฟหน่อยด้วย เพราะว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่เดี๋ยวผมเตรียมปุ่มไว้เลย แล้วก็เตรียมน้ำไว้ด้วยครับ น้ำ ให้เรา ถ้าเราใส่น้ำไป ผมใส่น้ำเข้าไปแล้วตอนนี้ แล้วก็กด มันจะมีน้ำออกมา โอ้โหโคตรเท่เลย แต่เราต้องใส่ปุ่มเข้าไป เพื่อหยุดให้น้ำมันแบบไหลมา อันนี้คืออ่าง ล้างมือหรืออ่างล้างหน้านี่นะครับ อันนี้ก็เป็นส้วมนะส้วมเสมือนจริงมากเลย สามารถ อันนี้สามารถ กดลงไปได้นะ สามารถกดได้ เท่มากเลย ห้องครัว ไม่มีอะไรมากครับเพียงแค่เพิ่มห้องกินข้าว ห้องกินข้าวก็ดูหรูเหมือนกันนะเนี่ย มีห้องอัดคลิปด้วยครับอัดคลิปช่องผม ชื่อว่าช่อง imageboy เอาเนี่ย นี่ครับก็เป็นฉากหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากหลัง เอาไว้ใส่พวกแบบตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย ขาดแล้ว นะครับ ใส่ กรีนคัตนะ นี่ก็เอาไว้นั่งดูนะทำกิจกรรมทาง YouTube อันนี้ก็เป็นกล้องนะครับ วงกลมเนี่ยเป็นกล้อง ผมก็ได้ เพิ่มห้องอะไรก็ไม่รู้เป็นห้องกระจกธรรมดา ไม่มีประโยชน์เลยเลย ตรงนี้เป็นสมุดนะครับ มันจะมีรูปภาพ ตรงนี้มันเป็นที่ตั้งนะครับ ที่ตั้งของตรงนี้ ส่วนห้องนอน ห้องนอนอัปเดตเยอะมากเลยครับ ห้องนอนมันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ อยู่ตรงกรอบนี้ แต่ผมเพิ่มลำโพงแล้วก็เตียงสองอันไอ้เตียงสามอันมา แล้วก็สมุดนี่ดีมาก แล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วย คอมพิวเตอร์เอาไปทำงาน อันนี้ก็คุยสนทนากันนะ แล้วก็เอาไว้อ่านหนังสือ ชั้นสองของห้องนอนนี่สวยมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นแบบอีกแบบหนึ่งเล็กๆ แล้วก็ อันนี้เอาไว้อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นทีวีเอาไว้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ตามนี้เลย นี่ตามนี้เอ้าผมทุบไอ้นี่ออกเฉยเลยแล้วก็นะครับ อะไรเนี่ยต้องมาใส่ใหม่อีกโอ้ยไม่ใช่ เอามา โอเคนี่ก็จะเป็นที่ใส่นะครับ มีชั้นเก็บของด้านบนด้วย ที่ใส่เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้านั่นเองอันนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์อีกแล้วนะ Windows ไหม Windows รุ่นไหนก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมเก็บของก่อนโอเคต่อไปก็จะมีชั้นนี้นะครับ ชั้นนี้ก็คือห้องนั่งเล่นนะครับ แต่ห้องนั่งเล่นนี่ใหญ่กว่าเดิมเลย ล่าสุดตรงนี้คือห้องนอนใช่ไหมครับ แต่ผมปรับแต่งเป็นห้องนั่งเล่นแล้วฮะอยู่นี่ อยู่นี่โอเคแล้วผมก็สร้างห้องนั่งเล่นนะครับ นี่โหสวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นที่ดูทีวีนะ ผมเปิดช่องอะไรก็ไม่รู้ สารคดีกระดูก โอ้โหก็โต๊ะก็ดีเป็น black and white เลย นี่ ตรงนี้ธรรมชาติมากนะ สามารถมีออกซิเจนนะ ก็ดีมากเลยตรงนี้มีบ่อน้ำจากคลองแสนแสบมาด้วยนะพูดมั่วอ๋อตรงนี้ก็เป็นกระถางต้นไม้นะ ที่แบบสวยมากเลย เดี๋ยวต้นไม้ลอยได้ คนต้นไม้ลอยได้ ดูนี่ จะมาเลยได้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเตาผิงไฟนะ ที่ลวกมาจาก ลาวา ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะ ชั้นสองก็ข้างล่างก็จะมีแบบน้ำลงมาด้วยนะ สวยมากเลย กระถางต้นไม้อีกแล้ว อันนี้ก็เป็น ห้อง อันนี้ก็เป็นสมุดนะครับ นี่ก็เป็นน้ำตก น้ำตกนะ มาจากธรรมชาติ สังเกตตรงข้างล่างด้วยครับ มีน้ำอยู่ข้างล่างด้วย อันนี้ก็จะเป็นวิว อุ้ย อุ้ย เปียกหมดเลย วิ่งไปละตื้อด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 ื้อ แล้วก็ ที่เหลือก็ ระเบียงมันก็จะเป็นมาเรียง ระเบียงธรรมดาใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มขึ้นนะ คือ สมุด อันนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำสวยมากเลย ครั้งที่แล้วมันไม่มีที่ครอบหลังคาใช่ไหมครับ อันนี้ผมครอบไปละ เพื่อกันแดด กันฝนด้วย ไม้ธรรมชาติ โอเค ก็จะมีชั้นหนึ่ง ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นห้องสมบัติ อันนี้ก็ไม่มีอะไร โอ้ นี่ไง ห้องพิพิธภัณฑ์นะ อันนี้ก็จะเป็น รถไฟธรรมดาแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถไฟส่งของนะ เปิดออกมาแบบ มีแต่ เนี่ยมันเป็นกล่องอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยมันเป็นกล่องอย่างเงี้ยครับสามารถ open ได้ สามารถ open ได้ เจ๋งมากเลย อันนี้ก็จะเป็นรถไฟอะไรก็ไม่รู้นะ เก้าอี้พระราชาก็มี เก้าอี้ที่ใหญ่ที่สุด ยาวที่สุดในโลก ตรงเนี้ยผมจะสร้างเป็นห้องซะหน่อยแต่มันแบบแคบเกินไง หลังคามัน เล็กเกิน นะ อันนี้ก็เป็นที่จุ่มอยู่อีกแบบนึง โอ้โห ชั้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชั้นที่สวยนิดนึง อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ห้องวิทยาศาสตร์นะครับมีขังคนเอาไว้แต่เหลือแต่กระดูก นะ สามารถเปิดปิดได้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาไปเล่น นี่ก็ สามารถผสมยาได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องสวน ห้องสวนนะห้องปลูกต้นไม้ อันนี้ที่เป็นห้องปลูกแตงโม เรามีแตงโม แล้วก็เดเอเซนไฟ ไม่ใช่แล้วมาแล้ว เออโอเค สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย ท้ายสวยมากเลยเป็นหอชมวิว เป็นหอชมวิวนะครับ พี่น้อง เป็นหอชมวิว ก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมมา พาไปทัวร์นอกห้อง เอ้ย นอก บ้าน ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่บ้านแล้วแหละ แมนชั่นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ดิ เรียกว่าคฤหาสน์เลยดิ มันใหญ่มากอะ่ะ มันใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่ครอบหลังคา ต้นมะพร้าวผมสร้างเองนะเพราะไม่มีต้นมะพร้าว เอ้ยลืม ลงจอดรถอยู่ตรงนี้ด้วย นี่คือรูปร่างของบ้าน โอ้โห ใหญ่อลังการเวิงวังมาก โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ before after นี่แตกต่างกันมากเลยครับ นี่ สภาพ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวอย่างคลิป นี่ครับ ไปเที่ยวคฤหาสน์สุดหรู ของน้องครีเอทใน craftsman อลังการมาก ๆ นะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู
ก็เป็นอันนี้ครับ เป็นห้องนะครับ
นี่ครับ
มีสองห้อง
ตอนแรกมันจะไม่มีสวนนะครับ
มีห้องครัวด้วย ห้องครัวห้องครัว นี่แหละครับ กระจกคือเป็น
เนี่ยครับ เห็นข้างนอกไหมครับ จะไม่มีสวนเลย แต่ผมเลยสร้างสวนมาไง ว่าสวนมันดูโดดเด่นมากเลย
อย่างนี้ครับ โอ้ย
นี่คือรูปร่างของบ้านผมนะ แตกต่างกันมากเลยครับ จาก ที่ผมดู เนี่ยครับ นี่คือบ้านที่ยังไม่ได้ สร้างสมบูรณ์แบบนะ และนี่คือแบบผมสร้างสมบูรณ์แบบมากเลย นี่ before before after แตกต่างกันมากเลยครับ อือหือ อันตรงนี้เทปนะ สำหรับวันนี้เราก็ไปอย่างนี้ ตรงนี้เป็นที่เริ่มต้นคลิปนะครับ ที่เริ่มต้นคลิป ที่ผมพายเรือเนี่ย ผมพายเรือตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะโพส นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นที่พายเรือนะครับ ผมอยู่ตรงนี้
ปีน สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเคดี
ตรงเนี้ยครับ ใช่ครับตรงนี้ครับ ที่ผมพายเรือ มาตรงนี้ เนี่ย คฤหาสน์นี่ แล้วก็มันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะ สำหรับวันนี้เราก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย